มันเจริญเลย
นั่ง พากันนั่งโสเรื่องอบตกันบางคนก็ดีใจบางคนก็น้ำตาย่อย
แม่น เนี่ยดูดูแล้วผมว่าเรื่องเก่งว่าเก่งเก่งผมว่าเก่งเก่งถูกด้วยเนี่ย
นี่ป้ายบางคนก็ยังไม่เก็บออกอยู่นึง
ผมว่าเก่งเก่งถูกด้วยเนี่ย
นั่งแบบโสกันกำลังตอนเช้ามาเนี่ยเห็นโสไม่ได้ไปเวียกอะไรละ
เออไอ้ทางไหนไอ้ไอ้ทางไหนได้ก็
เออดีใจ
นะดูถอน
เออ
เออถอน ถอนเรียกกันว่าถอนเหรอ
เออ อันไหนเสียก็ไปกันใหญ่แล้ว
เออ
ของแบบนี้
เออมาถอนว่ะ
อืม
เพลงมันเอี่ยมเองสตะกะ
น่าจะตรงนี้แหละไอ้ที่เรามา
เออผมว่านี่แหละนี่เองมากันตอนนั้นแหละ
ตอนดึกๆดื่นๆ
เออ นี่ก็ลิงเองเนี่ยนะ
อืม คือฝั่งโน้นไม่มีรถนะนะเราก็ ไหนหรอ
อีกอีก
อันนี้เดินจอดเฉยๆใช่ไหมหรือเดินจอดอะไร บนสามร้อยยี่สิบ
ไอ้นี่อะไรมันตะแคงแรงๆนี่ล่ะ
เออ
นักหมูเถอะฮาวุกี้
ครับ
เนี่ย เดินเลี้ยวเข้าไปเลยนะดูอ่านไป
ใช่ไหม
เนี่ยจอด
อ๋อสามบาทสามสิบมันหาอะไรก็คักเนี่ยเถอะ
เนี่ยเพลงมันเอี่ยมเอง
ฮะ
เนี่ยจอดเนี่ย เขามาห้ามจอดอีก
ฮะ
เข้าไปเลยยังไง
จักแล้ว ใช่ไหม
แม่นดูหน่อยไปเบอร์เลย แต่ผมคอยอย่างงี้มีคนมานั่งคอย
ฮะ นี่สักโอ้ยสักนะ